ไม่เคยอยู่ฝั่งไหนมาก่อนว่า
สองคนต้องช่วยช่วยไอ้นี่เฮ้ยเดี๋ยวเราไปทำไอ้นี่เพิ่มใส่ใส่สายเพราะว่าสาย
ขณะนี้โรงเรียนอนุบาลวัดป่าจังหวัดสุพรรณบุรีก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ในช่วงเวลานี้ยังเป็นช่วงของการเตรียมความพร้อม เพื่อรอให้แต่ละทีมที่กำลังเดินทาง หลายทีมเดินทางไกลนะครับจากจังหวัดราชบุรี
เฮ้ยเองเองขยับ เพิ่ม
จากจังหวัดนครปฐม
อารมณ์โทษ
เอาเฮ้ยสุดทน
มาถึงแล้วตอนนี้มาเตรียมได้เลยครับ
ก็ยังว่าใครวะ
ถ้าต้องการเตรียมแข่งสนาม
ไหนทีมอยู่ไหน
นี่
จริงก็เชิญเข้ามาลองสนามจริง
โอ้โหอย่างไวอ่ะ
แรงอ่ะ
ยืมด้วยนะ
ได้ ที่พี่มปลายยังไม่เห็นนะครับ
ยืม เอ้าโอ้โห
มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งได้อยากได้
ทีมมปลายมาลองได้นะครับสนามว่างอยู่ตอนนี้
เออเฮ้ยโอเคเลยอ่ะ
เพิ่งปีแรกเพิ่งย้ายมาแล้วลองทำตัวแรกเลย
นี่นี่โรงเรียนอะไร
เขาดิน
อ๋อมาเขาดีเลย
มันคนละคนละส่วนเปล่า
เฮ้ยคนคนแยกกันแยกกันแยกกัน
มันนครปฐมไม่เอาแต่ผมมีอีกตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยแต่ work ว่ะ
ลองมาแล้ว ลองมาแล้ว
เฮ้ย work ว่ะขอให้ได้เข้ารอบไปก่อนฮะ
มีมีอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ใช่ใช่แล้วไปเจอกันที่นู่นค่อยว่ากันไป
เฮ้ยแต่ work ว่ะของสุนทร
อย่างอย่างเงี้ยมันไม่ work อย่างเงี้ยผมว่ามันใหญ่
work ว่ะ
ดูอีกตัวหนึ่งอันนั้นเร็วเกินตัวเล็กไปนิดนึง
ต้องเช็คหุ่นยนต์นะครับให้มีความพร้อมมากที่สุด
อ๋อแค่เคลียร์ตรงข้างๆอย่างเดียวเลยเหรอ
พร้อมที่จะทำการแข่งขัน
ใช่ใช่
โอ้ ไม่ของผมมันแข่งกันสามทีมแล้วเอาสามทีมนี้
โอ้ยมันก็เข้าอยู่แล้วโอ้แต่จะเกณฑ์ของเขาดิ เกณฑ์นะดิ
สี่ห้าเอ้ย
เฮ้ยแต่ work ว่ะ
ยังไม่ออกเลยยังไม่ออกเลย
นี่คุณทำเองเนี่ย
ทำเองทำเองครับ
เอาสี่ ยังไม่ออกสี่ห้า
เด็กเด็กตัดเองหมดเลยผมให้เด็กตัด
เบนโทรไปแล้วไม่ต้องกลับมาห้อยหรอกไม่ต้องกลับมาโทรนิ่งหรอก
เออแต่ดี
หมดเวลานะ เดี๋ยวบังคับไปบังคับไปหมดเวลา ไม่ทัน
เดินไปดิเบน เบนไม่เดินไปเหรอ
เบนไม่เดินเออเดินใกล้ๆดีเวลาทำอ่ะ
เบนเดินไปดิ
มันเป็นอะไรวะ อย่าเกรงขาดิอย่าเกรงนี่
โอ้เมื่อกี้เห็นจอยสติ๊กแล้วโอเคเลยเฮ้ยโอ้โหโรงเรียนนี้ครูไม่ต้องเก่งแน่เลยว่ะ
โอ้ยชน ไอ้เบนเอ้ย
โอ้ครบเลยอ่ะ